สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ วันที่ 6 นะครับ วันนี้มาศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็ศาลเจ้าแม่ทองคำนะครับเขาบอก มีสองชื่อ
ถ้าเราไม่ทำจริงจังแบบก็ที่จะค้าขายจริงไม่เป็น อาศัยว่ามีนู่นกินนี่กิน ใช่ แต่ก่อนนั้นมันก็สวน
ศาลเจ้าแม่ทับทิมศาลเจ้าแม่ทองคำ ตอนนี้มา ศาลเจ้าแม่ทับทิมทองคำนะครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมนี้อยู่ ตรงวังบัวทองนนทบุรีนะครับ ถ้ามาจากสี่แยกบางปูนเลยมานิดเดียว ก็จะเห็นนะครับ แต่ถ้ามาทางบางแคเส้นทางบางใหญ่ ก็อยู่ตรงข้าม เส้นทางวิเกตนะครับอยู่เส้นทางวิเกต ตรงข้ามนะครับ วันนี้มีงานประจำปีมีงิ้วคณะเราโบนีชุนปังนะครับ มีงิ้วคณะเราโบนีชุนปัง เล่น3 คืนนะครับ คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะครับ คืนสุดท้าย เราโบนีชุนปังคืนสุดท้าย
พี่โตเนี่ยพี่ของเขาเนี่ยพี่ไอ้ตะกี้เนี่ยพี่เขา พี่ บอกพี่ผมไม่ใช่พี่ของอาจารย์หรอกพี่ของตาสำราญอยู่นู่น ที่ตรงนี้มันที่ของเขาอยู่แถบนี้ไม่ใช่ที่ของว่างตรงนี้เห็นที่ บอกเฮ้ย มันจะรู้อะไร
ข้างในจัดสวยนะครับทำสวย เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมกับศาลเจ้าแม่ทองคำนะครับ
ให้เราแพ้มันไม่ได้มันเราอยู่ที่ไหนแล้ว
ด้านข้างก็จะมีการ ตกแต่งรูปภาพนะครับตกแต่งรูปภาพ
ตั้งแต่
ศาลเจ้าแม่ทับทิม ตอนนี้ที่นี่เป็นสถานที่เขาแบบเขาบอกเป็นสวนมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นสวนเป็นอะไรนะครับ แล้วก็จะมีงานประจำปีทุกปีนะครับ ปีหน้า 17 18 19 เดือนกุมภานะครับ เขาก็ผูกสัญญาไว้แล้วครับ ปีหน้า 17 18 19 จะมีงิ้วต่ออีก3 คืนนะครับ ปีหน้าเดือนกุมภา ปีหน้าเล่นเร็วกว่า 17 18 19 กุมภานะครับ แล้วที่นี่ก็เป็น ศาลเจ้าถูกต้องนะครับ ถูกต้องมีทะเบียนกันมีทะเบียนด้วยนะครับ ศาลเจ้าทำถูกต้องแล้วนะครับ มีทะเบียนด้วยนะครับ เป็นของขึ้นกับทางการ ศาลเจ้าแม่ทับทิมกับศาลเจ้าแม่ทองคำนะครับ ใครที่อยู่ใกล้เคียงหรืออยู่ละแวกไหนนะครับ ที่อยากมาสักการะเจ้าแม่ทับทิมกับเจ้าแม่ทองคำ จากสี่แยกบางพูนมาแล้วก็เข้าทางวัด แพร่นะครับ วัดแพร่นะครับ ก็มาใกล้ๆวัดบางแพร่นะครับ จากเข้าวัดบางแพร่แล้วตามตรงมาเรื่อยๆ ปักหมุดแผนที่ได้เลยครับปักหมุดแผนที่เลยนะครับ ศาลเจ้าแม่ทองคำศาลเจ้าแม่ทับทิมทองคำนะครับ ใครที่อยากมาสักการะมาร่วมทำบุญได้นะครับ ที่นี่ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบสักการะแล้วก็ได้ผลนะครับ แล้วก็มาทำบุญกันเยอะนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ สาธุชนทุกท่านนะครับ ที่ใครจะมาไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่ทองคำเรียนเชิญนะครับ ขอบคุณนะครับ
รับพรนะคะ เราชาวคณะเราวงนี้ชุนปังขออวยพรให้ท่านประธานท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง การค้าและการงานขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา คิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองคิดเกี่ยวคิดเกี่ยวใช้ตัวทางแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยฮ่าฮ่าฮ่า ว้าไทยเฮงรวยฮ่าฮ่าฮ่าสมหวังนะคะค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ขี่ม้ามาแล้ว เราก็ยังเช็คเข้าถึงเลย โอ้โหเรียกทีแล้ว โทรหาแฟน
ขอพรนะคะ เราชาวคณะเหล่าบ่วงงิ้วชุนปังขออวยพรให้ท่านประธานท่านคณะกรรมการทุกๆท่านขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงการค้าและการงานขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
คิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองคิดแก่คิดแก่ว่าใช่คนทำให้งามเฮงเฮงรวยรวยฮ่าฮ่าฮ่าว้าไทยเฮงรวยฮ่าฮ่าฮ่า
ไปแบ่งกันนะ
ขอบคุณค่ะ